เฮ้ย
พี่ค่ะ
ตำหนักนี้เราได้ข่าวว่าเป็นตำหนักกับเธอ
ใช่พี่ค่ะพญาสร้อยแก้วสร้อยม่านอยู่ในนี้พี่ค่ะ
อยู่แน่นะ
อยู่ในนี้
รีบเข้าไปช่วยรีบเร็ว สร้อยแก้วสร้อยม่านเร็วเอา สร้อยแก้ว แล้ว
พี่เพคะ
เปลวขยีอ่ะ
ตอนนี้เปลวขยีถูกจับตัวไปไว้ที่หอคอยเพคะ
ฟาบาท
อะไรวะ
มันจับเปลวยีไปไว้ที่คอหอยพี่ค่ะ
เฮ้ย หอคอย
หอคอย
นี่ ไม่ได้การแล้วเราจะกลับไปด้วยไม่ได้
พี่ค่ะ
กูฝากสร้อยแก้วและสร้อยม่านกลับไปก่อนแล้วไอ้หอคอยมันอยู่ตรงไหนพี่จะไปช่วยเปลวขยี
อยู่ทางด้านหน้านู้นเพคะเสด็จพี่
อยู่ทางโน้นใช่ไหม
เพคะ
ถ้าอย่างนั้นเจ้าสองคนตามมันกลับไปก่อน
พี่ค่ะ
เมื่อถึงเมืองบอกให้กิจนายยกกองทัพมาช่วยด้วยส่วนเราจะเดินทางไปตัดหัวชายสุริยะด้วยตัวเอง
รับได้เก้าพี่ค่ะ
ระวังพระองค์ด้วยนะเพคะ
ไม่ต้องห่วง ไม่ถูกนะ พี่ดีใจที่ได้เจอ แต่ยังไม่พบเธอ น้องทัน พี่จะไม่หลบขอลองนั้นหวังช่วยน้องทันไม่ท้อ
ห่วงคนรัก
อย่าห่วงเลย
ยามจะจากพี่จ๋า ขอพรและคุณพระ นำพาให้สมปรารถนา ด้วยน้อง
ถ้าพี่ไม่ตายจะกลับมานอนหนุนตักถ้าหากเจ้ารักจงลอง
ระวังพระองค์ด้วยนะเพคะ
ฝากด้วย
เจ้า
ไอ้สุริยะ
ครับ เขาต้องการไปเอาชีวิตของราชบุตรชัยสุริ